สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงดร.พรวณิชนะคะหรือว่าดร.กิ่งค่ะกิ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและเครื่องสำอางของบริษัท Zen Innovation Group ค่ะ FIR ย่อมาจาก Far Infrared ค่ะ Far Infrared นั้นนะคะจริงๆแล้วก็คือคลื่นพลังงานหรือว่าคลื่นของรังสีแต่ฟังให้ดีก่อนนะคะว่าคำว่าคลื่นของรังสีหลายๆคนอาจจะรู้สึกกลัวเอ้ยว่าเป็นรังสีแล้วจะอันตรายแต่จริงๆแล้วคลื่นนี้เป็นคลื่นที่มีอยู่แล้วในตามธรรมชาติค่ะนั่นก็คือเป็นคลื่นชนิดหนึ่งนะคะที่เราพบได้จากดวงอาทิตย์ค่ะในแสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังที่โลกของเรานะคะก็จะมีตัวของคลื่นพลังงาน FIR นี้อยู่ค่ะโดยนะคะคลื่นพลังงาน FIR เนี่ยค่ะเป็นช่วงคลื่นพลังงานที่นักวิทยาศาสตร์และก็นักวิจัยนะคะพบว่าเป็นคลื่นพลังงานที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและก็ร่างกายของมนุษย์ค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ช่วยให้ความอบอุ่นกับร่างกายช่วยในเรื่องของเพิ่มการไหลเวียนของเลือดกระตุ้นการทำงานของเซลล์ต่างๆให้ดีขึ้นค่ะ สำหรับประโยชน์นะคะของ FIR กับสุขภาพนะคะงานวิจัยนะคะค้นพบว่าคลื่นของพลังงาน FIR ในช่วงแคบๆประมาณช่วง 8-14 ไมครอนนะคะจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพของมนุษย์ในหลายๆด้านเลยค่ะข้อ1นะคะมีงานวิจัยพบว่า FIR นะคะสามารถช่วยในเรื่องของการบำบัดปรับสมดุลของร่างกายนะคะได้ดีนะคะเทียบเคียงกับการรักษาโดยวิธีการฝังเข็มแบบของแพทย์แผนจีนค่ะข้อที่2นะคะยังพบว่าคลื่นพลังงาน FIR ค่ะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลนะคะลดอาการบรรเทาปวดอักเสบต่างๆของร่างกายค่ะข้อที่3นะคะยังมีการพบว่าคลื่นพลังงานนี้นะคะช่วยในเรื่องของการบรรเทาหรือว่าลดอาการนอนกรนในยามค่ำคืนได้อีกด้วยค่ะข้อที่4นะคะยังมีงานวิจัยนะคะพบว่าช่วยในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะบรรเทาอาการต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิแพ้นะคะการหายใจที่ขัดข้องนะคะได้อย่างดีอีกด้วยค่ะ สำหรับนวัตกรรมในด้านของเครื่องสำอางและเวชสำอางนะคะทางโรงงานนะคะและบริษัทในเครือของเซนกรุ๊ปนะคะมีการนำนวัตกรรมตัวของ FIR หรือว่า Far Infrared มาใช้ในสูตรตำรับค่ะโดย FIR นี้นะคะที่เรานะคะเป็นเพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะที่มีสิทธิบัตรนี้เป็นการวิจัยและพัฒนานะคะร่วมมือกับประเทศเกาหลีนะคะซึ่งประโยชน์นะคะของการนำคลื่นพลังงาน FIR มาใช้ในเครื่องสำอางนะคะทำให้เกิดประโยชน์หลากหลายอย่างมากเลยค่ะ 1 ค่ะด้วยตัวของโมเลกุลของน้ำนะคะที่มีคลื่นพลังงาน FIR นะคะจะทำให้สูตรตำรับครีมนะคะมีขนาดที่เล็กลงนะคะประมาณ 2 เท่าเมื่อเปรียบเทียบกับครีมทั่วไปค่ะ 2นะคะ เนื่องจากโมเลกุลขนาดที่เล็กนะคะ และประสิทธิภาพคลื่นพลังงานของตัว FIR นะคะ สามารถทำให้การส่งผ่านของสารสำคัญต่างๆ เข้าสู่ผิวหนังนะคะ ได้ดีกว่าครีมทั่วๆไปถึง 5 เท่าค่ะ ประเด็นที่ 3 นะคะก็คือผลลัพธ์หลังจากการใช้นะคะ เราเก็บผลการทดลองแล้วพบว่าครีมที่มีนวัตกรรมของ FIR ค่ะ สามารถเพิ่มผลลัพธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้น ความยืดหยุ่นนะคะ ความกระจ่างใสนะคะ และเรื่องของริ้วรอยนะคะ ได้ดีกว่าครีมทั่วๆไปมากกว่าถึง 150 เท่าเลยค่ะ